ดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft วันนี้ก็มาอยู่กับผม Mr. M Channel กับ Y Love นะครับ <laughs> บอกชื่อ Channel หน่อยครับ
พีเกมเมอร์ฮะ
อย่าลืมไปกด
aqs.pgamer
Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
<laughs>
ฮะ พูดแต่ฮะ มันติดแป๊บนึง
ก็จะเริ่มอันนี้กันเลย โอเค ก่อนอื่น
ได้ของอะไรบ้างยังเนี่ย ได้ของอะไรบ้างยัง
ตอนนี้ได้บล็อกต่อไปค่ากลาง โห ถ้าให้มาแค่นี้ไม่ต้องให้ละ แต่ก็ครึ่งหนึ่งอะ
แม่
<laughs> รีฮังเกอร์แป๊บ
สี่
โอเค
ไปเลยเร็ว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  สีโน้นไปถึงแล้ววิ่งไปตีเตียง แม่งมียศ
เราจะไม่ปราณีสีอื่นนะครับ
แม่งมียศแม่งมียศ เดี๋ยว แป๊บเดียวแป๊บเดียวทำไมมันได้ชุดเกราะเหล็กแล้ว เดี๋ยวถ่วงให้วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
ไม่นะ เอือดับขันทะ
วิ่งไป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  ถ่วงให้แล้ว ตายแล้ว เอ็มทุบยัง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  เดี๋ยวตายแล้ว
โอเค
ปั๊มก่อน เอ็ม
ฮะ
ที่เอ็มเปิดคลิปมาคือเขายังไม่ได้กดเลย
เอิ่ม <laughs> กดเลยก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาค่อยเปิดใหม่ตอนต่อไป
ตอนนี้กำลังซุ่ม เอือดับขันทะ โอ้ my god <laughs> มันโปรชัวร์
โอเคเอาเดี๋ยวกลับไปเปิดที่ฐานปลอดภัยกว่า
<laughs> ตอนนี้มาอยู่ที่ฐานละ
เดี๋ยว
โอเค
โอเค หนึ่งสองสามก็สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับพี่เกมพูดเร็วไปเปล่าวะ ก็สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับพี่เกมนะคะตอนนี้ก็อยู่กับ
<laughs>
Mr.M นะคะก็
ครับ สวัสดีครับ
ขอชื่อ channel ด้วยค่ะ
Mr.M Channel ครับ อย่าลืมไปกดไลค์กด
เงียบ
Subscribe กันด้วยนะครับ
แป๊บนึงนะได้ยิน
โอเค
โอเคได้ยินละ โอ้ยนี่ก็แลกกิน ต่อขึ้นไปเอาเพชรต่อขึ้นไปเอาเพชรต่อต่อต่อ
ไม่นะเขารู้ตัวปะเนี่ย โอเครู้ ดับขันธะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เพชรอยู่ตรงไหน
เพชรอยู่ตรงกลางครับ
ตรงกลางอะตรงไหน
ตรงข้างในอะโอเคเพื่อน แตง
ไหนไหนอะ
แตงนะเพื่อน
ปีนขึ้นมาบนหลังคาสุดแล้ว
อ่ะ โอ้โหไม่ใช่ละ โอเคมาเอาเพชรที่พี่ก็ได้
ไหนไหนอะ
เอาเพชรที่เราก็ได้โอเค
เดี๋ยว หาสีอะไรบุกก่อน
3ก้อน โอ้โหเพื่อนนี่ก็แย่งทรัพยากรจัง
สีเหลืองไม่เอา สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
โอเค
ไปแล้วนะจ๊ะสีน้ำเงิน ตุ๊ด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 
แตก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 
ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ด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 
รู้สึกว่าเราเกือบโดนบุกรุก
ตุ๊ด สีน้ำเงินไม่สังเกตด้านบนเลยอะดิ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี
TTWPXD
มันสนใจแต่สีแดงข้างล่าง
<laughs>
เสร็จตู้
สองอัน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 
แตดแตดแตดแต่แดดบล็อกหมด
<laughs>
<laughs> มาหมดอะไรตอนเนี้ย
เดี๋ยวเอาไปให้สักครู่ไม่เอาละ
เดี๋ยว
ตอนนี้พกแค่ดาบไปก็พอ
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่ละอืมมันสนใจแล้ว เดี๋ยว เอื้อ
โอ้โหไอ้นี่ วันวันคิดทำอะไรบ้างเนี่ย เอาสีเหลืองออก รัวรัว
ต้องการบล็อกจำนวนมากเพื่อไปบุกฐานอื่น
ไม่นะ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 เกือบ
อะไร อะไรไหมนะ
ตะกี้ฝนลงมา ฝนเทลงมา
อืม อืม
โดนร่างกายทีนี่เจ็บปวดรวดร้าว
อืม เขาว่าครั้งนี้สีเหลืองชนะ มันมีโปร
อะไรประมาณนั้น
อะไรประมาณนั้นไม่ต้องถามนะ ดูก็โปร
เอิ่ม
ไม่ต้องถามนะดูก็โปร
สีแดงไฟเหรอ
โปรวิ่งเร็วฮะ
ไฟเหรอ ไฟ
มีน้องถามชื่อโปรมาจะบอกว่าไม่ให้นะฮะ กลัวแอดเสกแอด
โอเค โอ้
กลัวแอดคอสโมเขามาเห็นมากเลยเนี่ยคลิปเนี้ย
<laughs>
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
ไฟใช่ไหมไฟใช่ไหมไฟใช่ไหม
อาหารหมด
ไม่นะ
เฮ้ยมีคนสีน้ำเงินต่อไปตรงฐานเรา
เอือ ดับขันธะ
สีน้ำเงินต่อไปฐานเรา
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน ทองก่อน
แล้วเราก็กำลังจะต่อไปฐานมันโดยที่มันไม่สนใจ
ไม่นะ เอื้อ
ตึ๊ดตึ๊ดสนใจบ้างก็ดีนะจ๊ะแต่อย่าสนใจเลยเราคนสวยเกินไปอ่ะ
เอิ่ม โอ้โห
เตรียมตัว ดูอะไรนะ
ระวัง
ตื่นตื่นตื่น
ปลาอื้อหือ
แอะ
<laughs> ตอนนี้ไล่คิวเลย
แอะ โชคดีนะมันไม่สนใจ
ตอนนี้อาฆาตแค้นสีแดงมากเลยเนี่ย
เราต้อง มองบนแล้วก็มองข้างอ๋อรู้แล้วทำไมมันไม่เห็นเมฆบัง
<laughs>
เมฆบัง
เห็นอะเห็นก็แปลก อีกสองอัน
ต่อไปไปสีอะไรดีเนาะ
สีแดง เอาสีแดงเลย
เหลืองก็เหลืองมีโปร
โอ้โห โอ้เหลืองก็ได้
แต่แม่งมีธนูไฟดูไม่กล้าไป เตเตเต
ตอนนี้ รู้สึกกดดันมากมาย
จังหวะนี้ตายอีกรอบแล้ว จังหวะนี้ตายอีกรอบแล้ว
เอาเพชรไป เอาไปให้หมด
รู้สึกว่าโปเขาน่าจะลืมกดออน ตึ๊ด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 เฮ้ยสีเราคนหนึ่งมันเป็นพวกกับสีแดง ตึ๊ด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 มีตัวเอ็มเอาไป มีตัวเอ็ม
เออ
ไปแล้ว ทำเอามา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 เอา
<laughs> เพชรอีกแล้วเหรอ
แน่แน่แน่
ตะกี้เพิ่งทิ้งไป
ตอนนี้คือต้องการที่ขุดแล้วก็บล็อกแล้วก็
เดี๋ยวจะปา flashbang ไป flashback แฟตอะไรไม่รู้
ดาบหนึ่งอัน เอาแผ่นไว้ก็ได้
อุ้ยขอเหล็กขอเหล็กหนึ่งก้อน เพื่อนเหล็ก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 
เอามาเอาดิมาเอาดิ
โอเค แตงเดี๋ยวจะแลกอันนี้ให้
ค่ะเพชรสี่ก้อนใครมีบ้างครับ พี่แอมเอาไปให้เขาก็ได้
มีเพชรสองก้อนอ่ะ
เราไม่ได้ใช้ เอาไปให้เขาก่อน
มันอยู่ไหน คนไหนพิมพ์น่ะ
ไม่รู้อะ ดูชื่อดิ
อย่ากดอ๋อคนนี้
ตัวอานำหน้า
คนนี้
ตัวอานำหน้า
มีสองก้อน <laughs>
ไม่ใช่ถูกแล้ว
เอานี้ไป
โอ้ยไอ
อ่ะ
สีเหลืองมันสังเกตทุกอย่างอะ
แพร
ฮะ
เอาไป เอาระเบิดมหาปลัย
เฮ้ยลืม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 
สีเหลืองออกไปแล้ว
ลืมแลกของลืมแลกของ
เอาระเบิดมหาปลัยไป
อ้า อะไรอ่ะ
ระเบิดมหาปลัยอย่ากระโดดปลาเดี๋ยวหลุด <laughs>
ครับ เด็กไม่จำเป็นอ่ะพี่แอมมาเอาดิ
โอเค
แม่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 
ตอนนี้ธนู ธนูธนูธนู
แล้วก็
ธนู ธนู โอเค
ที่ขุดแค่หนึ่งอันกินอาหารก่อน สีเหลืองน่าจะไปบุกมากกว่า เอาตรงๆนะสีเหลืองมันคุมฐานกากมากแต่สีเราอะ อย่างโล่ง
อุ้ยทำไมไม่โดน
เอ้ยสีแดงเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะไปบุกให้เจ้านะ
เออ โดนหนึ่งนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นรู้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โอ้เอื้อ ไม่นะเอื้อดับคันธะธนูฉัน
ตาย
<laughs>
รู้สึกสีเรา
สีแดงเอาใช่ไหม
จะโดนสีแดงคุม
เอื้อ
แล้วก็
<laughs> ไม่ออกไปแล้ว
สีแดงกับเหลืองมาร่วมมือกันอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ออก ตอนนี้พูดเลยไม่ออกแต่ต้องออก
สีแดงกับเหลืองมาร่วมมือกัน
เพื่อทุบฐาน ไม่เห็นนะ ไม่เห็น โอเค ไม่เห็น ใครโดนอะไรเนี่ย
ไม่ได้โดนอะไรตกลงมา ไม่ได้โดนอะไรตกลงมา
โอเค GG
GTWP ไม่เกี่ยว
เฮ้อเฮ้อเฮ้อตอนนี้ เจ้าที่แรงมากสีแดงอะ นั่นไง นั่นไง เดินผ่านแป๊บเดียวเอง คุณพระช่วย
โยนทองให้เพื่อน เราไม่จำเป็นเราแค่มีหน้าที่ต่อทางแล้วก็ไปทุบเตียง
โอ้ my god เลเวล1ก็ยังดี คุณพระคุณเจ้า
จริงๆอยากบูมากกว่าแต่ช่างเถอะ ถ้าเกิดเบสว่าเขาไปทุบเตียงก่อน
ทุบเตียงอะดีละ เดี๋ยวจะได้สานต่อภารกิจอันสูงส่ง นั่นไง สีเหลือง ดับคันทะ
เอาจะไป อ่ะ
<laughs> ไปสีแดงเลย
อด แล้วดูมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราจะไปยังไงล่ะคะ จะไปยังไงล่ะคะตรงกลางแม่งก็คุมอีก โอ้ชีวิต
ไม่เป็นไร
เฮ้ยสีเราอย่าต่อไปเหลืองเพราะแดงสามารถมาด้านบนทางผ่านสีเหลืองได้ อย่า
แดงไม่มีธนูใช่ไหม
มีทุกคนเลย
เอิ่ม
แค่ เกือบตายแล้ว
มันเห็นแล้วตอนนี้
ขออันนี้หน่อย ต้องการบล็อกอิฐ64อัน โอเคใส่บูไปเรื่อยเลยก็ได้อุ้ยแดงมา แดงมาแดงมาทำไงดีหลบ เอาเพชรเปล่าเอาอะไรตอนนี้ล่ะมันบุกมาแล้วล่ะ โอ
ตอนนี้กำลังต่อไป
้ เดี๋ยว
ไม่เอือดับคันทะไม่ค้าง
สีเราเหล็กสองคน
<laughs> ไม่น่าตกลงมาแตกปุ๊บตกปั๊บโอ้ my god <laughs> โอ้ยแหลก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 
เดี๋ยวสีเราเหล็กสองคนไหนไหนไหน ไปแล้วหนึ่งนะ ไปอีกหนึ่งคน
โอ้ย ตะกี้ข้างบนน่ะสีแดงอ่ะ
นะ เฮ้ยสีเราสีเรา
เห็นไหม ข้างบนทางต่อสีแดงอ่ะแพร
สีเราไปสีแดงแล้วเย้ สีแดงโปด้วยมันมาหลังมันมาหน้า
แพรเห็นทางข้างบนสีแดงไหม
เห็นชัดเจน
<laughs> นั่นแหละเราตกมาจากข้างนั้นตรงนั้นแหละ <laughs>
โอเคค่ะงั้นก็คลิปนี้ขอจบกันไปแค่นี้นะคะลาก่อย
สำหรับวันนี้อุ้ยค้างสักครู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายอุ้ยค้างบ๊ายบาย
<laughs>